รู้แค่นี้ชีวิตแซงหน้าคนอื่น สวัสดีในเช้าวันนี้นะครับ วันนี้ก็นำ mindset ดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะครับ มาฟังกันครับ เป้าหมายสำคัญของชีวิตคุณก็คือ จะต้องทำทุกอย่างตามกำหนดตามแผนการที่วางไว้ และเริ่มทำสิ่งที่สำคัญที่สุด คุณรู้ไหมครับว่าคนสำเร็จเนี่ยเขาไม่ได้ทำทุกเรื่องนะครับ เขาทำเรื่องที่สำคัญที่สุด อาจจะใช้กฎ ยี่สิบ แปดสิบ ก็ได้ครับ กฎ ยี่สิบ แปดสิบ คืออะไร คุณทำงานเนี่ยเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของงานทั้งหมดนะครับ ซึ่งงานนั้นเนี่ยเป็นงานสำคัญ แต่สร้างผลกระทบมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เช่น รายได้ การเติบโต หรือจะดีต่อใจก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากจะสำเร็จชีวิตแซงหน้าคนอื่น ให้ทำสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ไม่ใช่ว่าทำทุกเรื่อง และสิ่งต่อมาครับที่ช่วยให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จเร็วมากกว่าคนอื่นครับ ก็คือการฝึกจัดเรียงลำดับความสำคัญ และทำสิ่งที่คุณต้องทำแต่ละอย่างให้ลุล่วง เพราะว่าถึงแม้เราจะรู้ว่างานอะไรสำคัญ แต่ข้อนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันครับ เพราะว่าการจัดเรียงลำดับความสำคัญ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็จะช่วยให้คุณเนี่ยทำงานได้อย่างลงล็อก และมีประสิทธิภาพในการทำงานครับ เพราะว่าหากวันหนึ่งเนี่ยเราดันมีงานสำคัญเนี่ยอย่างน้อย สองถึงสาม งาน จะทำงานอะไรก่อนดีล่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องจัดเรียงลำดับความสำคัญครับ บางคนถามว่าเฮ้ยเราจะจัดเรียงลำดับความสำคัญอย่างไรโอป้า อาจจะเป็นงานที่สำคัญและเร่งด่วนนะครับ เอาขึ้นมาก่อน คืองานสำคัญของคุณเนี่ยอาจจะมีหลายอย่างนะครับในหนึ่งวัน คุณอาจจะใช้การถามคำถามกับตัวเองก็ได้ ถ้าวันนี้ฉันมีเวลาต้องทำงานเพียงแค่หนึ่งอย่าง งานนั้นคืออะไร สิ่งสำคัญต่อมาครับก็คือการจัดระบบการดำเนินชีวิต การจัดระบบการทำงานของตัวคุณ สิ่งสำคัญนะครับ แนะนำเลยว่าให้คุณเนี่ยตั้งเป้าหมายระบุ หนึ่งถึงห้า สิ่งที่ต้องทำให้เสร็จภายในหนึ่งวัน อะไรคือ หนึ่งถึงห้า สิ่งที่เป็นงานสำคัญและเร่งด่วน ซึ่งคุณเนี่ยก็จัดลำดับแล้วนะครับตอนต้น อะไรคือ ห้า สิ่งที่คุณจะต้องทำ และบางคนบอกว่าถ้าฉันทำไม่เสร็จล่ะ โอเค อย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะต้องทำให้เสร็จครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่เป็นงานสำคัญที่สุดแล้ว แล้วถ้าเกิดว่ามีงานที่ หก เจ็ด แปด เก้า ล่ะ ก็อาจจะใช้หลักการนี้ครับว่าให้คนอื่นเนี่ยทำแทนได้ไหม หรือว่าจ้างคนอื่น หรือว่าสร้างระบบเนี่ยที่มาทำมันครับ คุณเชื่อไหมครับว่าทั้งหมดเนี้ยก็สามารถทำให้คุณเนี่ยมีชีวิตแซงหน้าคนอื่นได้ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยทำทุกเรื่องไปหมดเลยครับ แต่ไม่ทำสิ่งที่สำคัญและสร้างผลกระทบต่อรายได้ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญนะครับ จงทำในสิ่งที่สำคัญที่สุดในแต่ละวัน สิ่งนี้นะครับเป็นเหมือนกับกบตัวใหญ่ที่สุด และอัปลักษณ์ที่สุดของคุณ และแนะนำว่างานทุกงานเนี่ยขอให้งานนั้นเนี่ยเสร็จทีละอย่าง แล้วค่อยทำอย่างต่อไปนะครับ ซึ่งก็หมายถึงว่าการกินกบตัวนั้นเข้าไปก่อนเพื่อน และการทำเช่นนั้น วันที่เหลือของคุณเนี่ยจะง่ายมากขึ้น มันเป็นกลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวจริงไหมครับ แต่น่าเสียดายครับที่เราส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเหลือกบตัวใหญ่ที่สุด แล้วก็อัปลักษณ์ที่สุดเนี่ยไว้ในตอนท้าย โดยหวังว่ามันจะกระโดดหายไปหรือว่ามันอาจจะง่ายขึ้น ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ซึ่งมันไม่มีทางเป็นเช่นนั้นครับ ในทางตรงกันข้าม เมื่อคุณทำงานที่ยากที่สุดในวันนั้น เสร็จแต่เนิ่นๆ มันจะสร้างความรู้สึกดี ยอดเยี่ยม เคารพตัวเอง อีกทั้งนะครับ คุณยังจะรู้สึกดีที่มีเวลาที่เหลือแต่ละวัน และมันจะช่วยให้คุณเนี่ยมีความสุขกับชีวิตเช่น อยู่กับครอบครัวทำอาหารไปเที่ยวครับ และสิ่งนี้เองครับ มันก็จะก่อให้เกิดแรงกระตุ้น และช่วยสร้างความมั่นใจให้กับคุณได้ ซึ่งทั้งสองอย่างก็จะขับเคลื่อนคุณไปสู่เป้าหมายของคุณได้ไกลขึ้น และเร็วขึ้นครับ รู้แค่นี้ชีวิตคุณก็แซงหน้าคนอื่นแล้วครับ โดยสรุปนะครับ จงทำสิ่งที่คุณต้องทำก่อน และสิ่งนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดด้วย แค่นี้นะครับ คุณก็สามารถประสบความสำเร็จได้เร็วมากขึ้น สิ่งนี้ฟังดูง่ายนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้ ก็เพราะว่ามันง่ายนี่แหละครับ คนอื่นก็เลยไม่ค่อยทำ เพราะมันง่ายจนเกินไป แต่คุณจะลงมือทำ ทำในสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อน และสิ่งสำคัญข้อต่อมานะครับ เราทุกคนเนี่ยมีเวลาเท่ากันครับ แต่ว่าทุกคนเนี่ยใช้เวลาคุ้มค่าไม่เท่ากัน นั่นหมายความว่าบางคนใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงสร้างมูลค่าที่มากมาย ในขณะที่บางคนหนึ่งชั่วโมงเนี่ยทิ้งเล่นไม่มีอะไรเลย จงสังเกตตัวเองครับว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาสามปีที่ผ่านมา คุณใช้เวลาส่วนมากไปกับอะไร และนั่นแหละครับ มันเลยกลายเป็นผลลัพธ์ของคุณ และเรื่องต่อมาครับ การลงทุนกับตัวเองทำให้คุณได้ทุกอย่างตามที่คุณต้องการ การลงทุนกับตัวเองทำให้คุณเนี่ยเจริญงอกงามและเติบโต เศรษฐีทุกคนเนี่ยเขาอ่านหนังสือครับ เขาเข้าสัมมนา เขาฟังพอดแคสต์ และแน่นอนครับ เขาพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ สิ่งสำคัญถ้าเกิดว่าคุณอยากจะสำเร็จเร็วและแรงด้วย ให้คุณเนี่ยลงทุนกับตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องสนใจครับว่าเพื่อนคุณเนี่ยจะไม่อยากจะเข้าสัมมนานี้ เพื่อนคุณเนี่ยไม่เห็นด้วยที่จะต้องอ่านหนังสือก่อนนอน แต่คุณจะทำมันครับ วันนี้เชื่อเถอะว่าคุณใช้เวลาช่วงหนึ่งของชีวิตเนี่ยสร้างระบบความมั่งคั่ง ต่อไปนะครับ หนึ่งปี สามปี หรืออาจจะห้าปี คุณก็มีกระแสเงินสดที่มากแล้ว คุณอาจจะร่ำรวยก็ได้ คุณก็แค่ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ครับ แบบสบายๆ ในขณะที่คนอื่นเนี่ยใช้ชีวิตในช่วงนี้ โอเค เที่ยวเล่นสนุกสนาน แต่พอตอนแก่ก็ต้องมานั่งใช้หนี้บัตรเครดิตนะครับ หรือว่าใช้หนี้เงินกู้ หรือว่าต้องหาเงินหลังเกษียณให้พอเพียงครับ แต่คุณเนี่ยจะสร้างระบบความมั่งคั่ง โดยใช้เวลาช่วงหนึ่งของชีวิตเท่านั้น เศรษฐีบอกว่าให้เราเนี่ยใช้ระยะเวลาช่วงหนึ่งของชีวิตสร้างระบบความมั่งคั่ง จากนั้นก็ใช้ชีวิต แต่สิ่งสำคัญการที่เราเนี่ยจะสร้างระบบความมั่งคั่งได้ เราก็ควรจะมีความรู้ด้านการเงินและอาชีพ และสิ่งที่คุณเนี่ยจะสร้างเงินจากมันด้วย ที่สำคัญนะครับ เรียนรู้ทักษะการสร้างความมั่งคั่งด้วย เพราะฉะนั้นการเรียนรู้พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ก็จะช่วยให้คุณเนี่ยสำเร็จได้เร็วกว่าคนอื่น เพราะว่าคุณมีทัศนคติและมุมมองที่ต่างออกไป คุณกลายเป็นผู้นำในแบบตัวคุณเอง ผู้นำจะสามารถมองเห็นทุกอย่างล่วงหน้า ก่อนที่คนอื่นจะเห็นด้วยซ้ำ คุณมองแล้วว่าเหตุการณ์เหล่านี้สถานการณ์เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจหรือว่าการเมืองอะไรก็ตาม ต่อให้มันมีการเปลี่ยนแปลง คุณก็ยังสร้างเงินได้มหาศาลจากทุกวิกฤตครับ เพราะคุณรู้แล้วว่าคุณมีทักษะความมั่งคั่ง และคุณได้เตรียมตัวเองให้พร้อม ก่อนที่คนอื่นเนี่ยเขาจะเตรียมด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นแค่นี้คุณก็นำหน้าคนอื่นไปแล้วครับ